สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เป็นความรักของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกันยายนปี 2568 นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Seven of Pentacles, Seven of Wands, Ten of Pentacles, Ten of Swords ค่ะสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงตอนนี้ คุณ เป็นคนขยันนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนตั้งใจ บางครั้งบาง โอกาสนะคะ คุณมักจะไปสนใจในเรื่องของการทำมาหากิน การลงทุนนะคะ การลงทุน การทำงาน คุณมักจะไปสนใจในเรื่องของการทำงานมากกว่า ในช่วงนี้หาเงิน ขยัน เก่ง แล้วก็มักจะลงทุนในหลายสิ่งหลายๆอย่าง ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักก็คือ กลายเป็นคนที่ในช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะ สนใจมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักเหมือนไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยดูแล ไม่ค่อยเอาใจใส่ ไม่มีเวลาดูแลคนรัก เพราะว่าไปสนใจแต่ในเรื่องของการทำมาหากิน การลงทุน การทำงานซะมากกว่าในช่วงตอนนี้สำหรับชาวราศีธนูแล้วนะคะ คนรักของคุณเขาก็เหนื่อยนะคะ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า เขาก็ ทำงานเหมือนกัน เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่อาจจะเปรียบเทียบว่าช่วงนี้ เขาก็เริ่มมีคนที่เข้ามาจีบเขาเหมือนกันนะ แต่บางครั้งเขาอาจจะยังลังเลยังเลือกอยู่ก็ได้ มีคนเข้ามาจีบเขา แฟนของคุณ คนรักของคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไปสนใจแต่ในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากินนะคะ มันก็เลยเกิดช่องว่าง ความห่างไกล ทำให้เขาเหงา บางทีในช่วงตอนเนี้ย มีคนเข้ามาจีบ แฟนของคุณ แต่แค่ว่าแฟนของคุณเขาก็ดูอยู่นะคะ เขาก็ดูอยู่ มีหลายคนนะในช่วงนี้เข้ามาจีบ เพราะอะไร เดี๋ยวขอไพ่ขยายให้แล้วกัน ทำไมแฟนของคุณถึง มีคนเข้ามาจีบเยอะนะ แต่เขาก็ยังเล่นตัวอยู่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขาอยากให้คุณไปง้อเขาอ่ะเขาอยากให้คุณไปง้อเขา เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะ เขามีเสน่ห์ แต่คุณเหมือนไม่สนใจเขาในช่วงนี้เขาก็เลยงอนงอน The Chariot แบ่งรับแบ่งสู้ มันหมายความว่าตอนนี้เขา 50-50% เขา 50-50% ในใจเขานะคะ รักก็ได้ ไม่รักก็ได้ ไม่ง้อก็ได้ อะไรประมาณนั้น อยู่แบบอิสระ อยู่แบบแฟร์ๆนะคะ ถ้ารักก็บอก ไม่รักก็บอก อะไรประมาณนั้น คือเหมือนเขาเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณ เพราะเขาก็มีคนอื่นมาจีบเขาเหมือนกัน ในช่วงตอนนี้นะคะ The Hangman เขาเหนื่อย เขาท้อ เขากังวล เขาสับสน บางทีเหมือนบอกอะเหมือนเขาถูกปล่อยไว้ เหมือนคุณทิ้งเขาอะทิ้งเขาให้เขาอยู่คนเดียว ทิ้งเขาให้เขาอยู่คนเดียว ทำให้เขาเหงา เขาเศร้า เหมือนถูกปล่อยถูกทิ้งอะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ตัวคนเดียว ในตอนนี้ Four of Swords แล้วเขาก็นิ่งมากด้วย เหมือนเขาเริ่มตัดสินใจได้แล้ว บางทีเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยในการที่จะต้องตามง้อคุณ เขาเหนื่อยที่จะต้องมาหาคุณ มาดูแล มาเอาใจใส่คุณ โดยที่คุณก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบกลับเขา ในช่วงตอนนี้นะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากปล่อยวาง เนี่ย ดาบเรียงอยู่ข้างหลัง เหมือนเขาเหนื่อยแล้ว เขาท้อแล้ว เขาเต็มที่แล้ว เขาอยากปล่อยวาง เขาอยากปล่อยวางจริงๆ แล้วตัวคุณก็มุ่งแต่ไปในเรื่องของการทำมาหากิน สนใจอย่างอื่น ทำงานอย่างเดียว ทำงานอย่างเดียว หาเงินอย่างเดียว สร้างอนาคตอย่างเดียว ไม่ค่อยมีเวลาให้เขา มันก็เลยเกิดช่องว่าง ทำให้เขาเกิดความน้อยใจ เกิดความเสียใจ และเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทำให้บางครั้งก็มีคนตามรุมจีบเขาอยู่นะ ตามรุมจีบเขาอยู่ในช่วงตอนนี้ แล้วก็ Ten of Pentacles ให้หมายความว่า คุณ อาจจะได้รับในเรื่องของ มรดกทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าคุณน่ะต้องทำในช่วงตอนนี้ เกี่ยวกับมรดก เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือเกี่ยวกับรถ หรือเกี่ยวกับสัญญาหุ้นส่วนอะไรอ่ะ คือคุณมีเรื่องมีงานเข้ามาเยอะในช่วงตอนนี้ค่ะ มีเรื่องมีงานเข้ามาเยอะ อยากขอไพ่ขยายให้นะ ว่าทำไมคุณถึงไม่ค่อยมีเวลาให้เขา นอกจากเรื่องนอกจากงานแล้ว คุณทำอะไรอีก Nine of Swords เหมือนเจอปัญหาเข้ามาด้วย ตัวคุณนั่นแหละเจอปัญหาเข้ามา อาจจะเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเงินของคุณก็ได้ที่จะต้องไปทำในเรื่องของมรดก Page of Swords อาจจะเจอเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านำปัญหามาให้คุณ ซึ่งตัวคุณจะต้องไปแก้ ไปช่วยเหลือ ไปช่วยเขาอะไปแก้ปัญหาให้ตัวเขาอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่ The Magician ตัวคุณก็รู้นะ ตัวเองอะตัวคุณก็รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ เป็นคนที่รู้ เป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้แฟนคุณน่ะกำลังงอนคุณอยู่ แต่เหมือนกับว่ามันเป็น มันเป็นงานมันเป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบที่คุณจะต้องไปแก้ที่คุณจะต้องไปช่วย ที่คุณไม่มีเวลาให้เขาอ่ะเพราะคุณมีอีกงานหนึ่งเพราะคุณมีในเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าบุตรบริวารหรือลูกน้องที่คุณจะต้องไปเคลียร์ไปช่วยไปจัดการช่วยเขาแล้วคุณก็รู้อยู่ว่าแฟนของคุณงอนคุณอยู่ตอนนี้ เหมือนกับ คุณก็เข้าใจนะคุณก็เข้าใจนะแต่มองจากหน้าไพ่แล้วอ่ะเหมือนคุณเลือกงานมากกว่า ตอนนี้นะคะเหมือนชาวราศีธนูอ่ะจะเลือกงานมากกว่าคนรักงานมาที่หนึ่ง นะคะก็เลยคิดว่าถ้าคนรักเข้าใจก็ไปกันได้แต่ถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะ หยุดกันก่อนพักกันก่อนในช่วงนี้เพราะว่า คุณไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณมากกว่าอาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีตำแหน่งหรือเปล่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนาะมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำ คุณซีเรียสเรื่องอะไรมากเกินไปหรือเปล่านอกจากคนรัก The World ทุกอย่างเนาะทุกอย่างเหมือนตัวคุณอะ ทุกอย่างเหมือนคุณเป็นจุดศูนย์กลางThe World มาบอกว่าทุกอย่างเหมือนคุณเป็นจุดศูนย์กลางคุณทำอะไรอะก็ต้องคนอื่นก็ต้องมาโฟกัสที่ตัวคุณนะคะมาโฟกัสที่ตัวคุณ King of Cup อาจจะเป็นคุณอาจจะมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานรับราชการหรือตำแหน่งใหญ่โตก็ได้ค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนด้วย ก็เลยไม่แปลกที่เวลาใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรมักจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณจึงทำให้ตัวคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก นะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีธนูทำให้อะไรเกิดขึ้น ทำให้ความรักจบ จบ นะคะจบ เลิก แยกย้ายเลิกลากันไปหรือหยุดความสัมพันธ์กันเพียงเท่านี้ก่อน เหมือนมันนิ่งๆอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่บอกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วนะคะพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ในความรักที่จะต้องเดินหน้าต่อไปอาจจะฝืนใจทุกข์ใจลำบากใจตามแล้วแต่ก็ มันได้แค่นั้นมันไม่ได้มีการพัฒนาอะไรที่ดีขึ้นเพราะว่าตัวชาวราศีธนูเองคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องของความรักในช่วงตอนนี้จึงทำให้คนรัก เกิด ความน้อยใจความเหงาความเศร้าเข้ามานะคะ ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า10ดาบมันก็คือการจบนะคะการจบการหยุดพักก็ได้การเลิกลา หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าในกรณีหนึ่งก็หมายถึงว่าอาจจะมีใครบางคนเจ็บป่วยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักหมายความว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะหรืออุบัติเหตุก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้ สำหรับความรักของชาวราศีธนูนะคะในช่วงของเดือนกันยายนปี 2568 นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเพราะอันนี้เป็นการทำนายไพ่โดยรวมนะคะโดยรวม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะนำคลิปดีๆนะคะ มาทำนายในคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ